เกิดอะไรขึ้น พระเอกดังโพสต์ถามหามารยาทยังสำคัญไหมในวงการ ฟาดใครไม่มีมารยาท โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานฝากผลงานการแสดงสร้างชื่อไว้มากมายหลายเรื่องสำหรับพระเอกมากสีอ๊อฟ ชนะพล สัตยา แถมยังวางตัวดีไร้ซึ่งข่าวฉาวมาโดยตลอด แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเจ้าตัวไปเจออะไรมาถึงได้โพสต์ข้อความถามลอยๆ ผ่านไอจีว่า คำว่ามารยาทกับคำว่าสัมมาคารวะยังสำคัญอยู่ใช่ไหมในวงการบันเทิง งานนี้ทำเอาบรรดาเพื่อนๆดาราและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเกิดอะไรขึ้น สงสัยว่าหนุ่มอ๊อฟไปโดนอะไรมา มีอะไรระบายได้นะพี่ชายพร้อมฟัง ใจเย็นลูกพี่ไม่ดุสิคะ เขาคงไปได้ไม่ไกลในวงการหรอกครับ สำคัญพี่ชายแต่น้อยคนจะคิดได้ ใครถามพี่อ๊อฟคะ งานนี้คงต้องรอฟังความจริงจากปากของหนุ่มอ๊อฟเองดีกว่าว่าโพสต์นี้เจ้าตัวตั้งใจจะสื่ออะไร